สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเรื่องราวของกลางวันวันนี้นะครับเราจะไปดูความอาจจะเป็นความเหลืออดนะครับของทางสิงคโปร์หรือเปล่านะครับที่เขมรนะครับมาเซ็นสัญญานะครับในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาในด้านภาคอุตสาหกรรมกับเขมรนะครับผมมองว่าเฮ้ยทำไมต้องถึงขนาดว่าจับมือมาเซ็นสัญญากันเลยทีเดียวในเรื่องนี้นะครับพูดง่ายๆว่า อาจจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือป้องกันเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ จากการที่ผมหาข่าวนะครับในช่วงของเช้าวันนี้นะครับปรากฏว่าก็ไปเจอเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องของกัมพูชาแล้วก็สิงคโปร์เนี่ยขยายข้อตกลงด้านสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญานะครับเดี๋ยวถ้าแบบสรุปง่ายๆคืออะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับตามภาพข่าวเนี่ยก็มีรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของทางเขมรเนี่ยแสดงให้เห็นถึงสัญญานะครับหรือว่าข้อตกลงทรัพย์สินทางปัญญาที่ลงนามกับสิงคโปร์เอาไว้ซึ่งในรายละเอียดคืออะไรนะครับกัมพูชาและก็สิงคโปร์นะครับได้ขยายข้อตกลงกันอีกครั้งในการคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาภาคอุตสาหกรรมถือเป็นการขยายกรอบระยะเวลาบันทึกความเข้าใจครั้งที่สองเป็นเวลาห้าปีคำว่าบันทึกความเข้าใจเนี่ยน่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งลงนามครั้งแรก โดยกระทรวงอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของเขมรนะครับและสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาของสิงคโปร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานั่นก็คือเป็นระยะเวลา สิบ ปีแล้วนะครับซึ่งบันทึกความเข้าใจดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและสนับสนุนระบบนิเวศนวัตกรรมของกัมพูชาผ่านการเสริมสร้างศักยภาพการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาและการปฏิบัติตามกรอบงาน ระหว่างประเทศนะครับผ่านความร่วมมืออย่างเป็นทางการในภารกิจต่างๆเช่นการจด ทะเบียนสิทธิบัตรการออกแบบอุตสาหกรรมการฝึกอบรมการแบ่งปันแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดเราได้ เสริมสร้างระบบทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ส่งเสริมการคุ้มครองทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมในทั้งสองประเทศรัฐมนตรีของทางเขมรกล่าวนะครับ ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับไม่เพียงแต่อำนวยความสะดวกในการยอมรับซึ่งกันและกันของสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาเท่านั้น แต่ยังเน้นถึงความพยายามร่วมกันในการพัฒนาเศรษฐกิจในบริบทของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่รวดเร็วอีกด้วย ประเด็นสำคัญของบันทึกความเข้าใจนะครับได้แก่การลงทะเบียนสิทธิบัตรของสิงคโปร์ใหม่ในกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โปรแกรมเสริมสร้างศักยภาพสำหรับเจ้าหน้าที่กัมพูชาและก็ความริเริ่มร่วมกันเพื่อปรับปรุงการกำกับดูแลทรัพย์สินทางปัญญา ข้อตกลงดังกล่าวนะครับยังอำนวยความสะดวก ในการใช้ทรัพยากรทางการเงินและก็เทคโนโลยีการปรับปรุงระบบการจดทะเบียนสิทธิบัตรและก็การออกแบบอุตสาหกรรมของกัมพูชา ส่วนขยายที่ลงนามในพิธีออนไลน์นะครับสะท้อนถึงความร่วมมือยาวนาน สิบ ปีระหว่างกัมพูชาและก็สิงคโปร์นะครับแสดงถึงวิสัยทัศน์ร่วมกันสำหรับนวัตกรรมและก็การพัฒนาระบบทรัพย์สินทางปัญญาในภูมิภาคอ่ากล่าวแบบโดยสรุปนะจากที่อ่านมาเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าสับสนหรือเข้าใจหรือไม่เข้าใจในส่วนไหนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสิงคโปร์เองนะครับได้บอกให้ชาวอาเซียนนะครับชาวอาเซียนของเราเนี่ยได้บอกว่าให้ขับไล่นะครับเขมรออกไปจาก เอ อี ซี ซะนะครับเออเพื่อไม่เป็นตัวถ่วงนะครับของชาวอาเซียนแล้วก็ เอ อี ซี ทั้งหมดนะครับ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยมีการเติบโตในเรื่องของนวัตกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีค่อนข้างช้ากว่าคนอื่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาค่อนข้างมากๆเลยทีเดียวนะครับทีเนี้ยการเซ็นสัญญาหรือความเข้าใจเนี่ยเคยเซ็นมาก่อนครั้งแรกนะครับเป็นระยะห้าปีนะครับจริงๆไม่ห้าปีนะเป็นสิบปีด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้มัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาสิบปีนะครับที่มีการลงบันทึก จากครั้งแรกนะแล้วก็ขยายต่ออีกห้าปีนะครับออกไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีการเติบโตในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมต่างๆค่อนข้างมากนะครับเขาก็ เรียบเรียบเทียบเคียงกับทางญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่าคนสิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีความฉลาดมีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เขาคงคิดค้นอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็เลยทำให้มีการละเมิดนะครับในส่วนของทรัพย์สินทางปัญญานะครับของกัมพูชาอยู่หมายถึงว่ากัมพูชาเนี่ยน่าจะไปละเมิดเขาแล้วสิงคโปร์ก็น่าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่เข้ามาลงทุนหรือจัดการบริหารอะไรต่างๆนะครับที่มีอยู่ในกัมพูชา ที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชาแล้วกัมพูชาเนี่ยน่าจะมีการแอบอ้างการเคลมการก๊อปปี้นะครับทรัพย์สินทางปัญญาหรือละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของทางสิงคโปร์อยู่บ่อยๆก็เลยพยายามที่จะมาเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับหรือว่าบันทึกความเข้าใจนะครับ ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อขยายเวลาออกไปอีกห้าปีนะครับหลังจากที่มันได้มีการจดไปแล้วสิบปีนะครับทั้งนี้นะเพื่อไม่ให้เขมรก๊อปปี้นะครับนวัตกรรมต่างๆของสิงคโปร์นั่นเองนะอันนี้คือโดยสั้นๆสรุปแล้วเนี่ยผมว่าใช่เลยเพราะว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับมีการก๊อปปี้การเคลมนี่แหละนะครับค่อนข้างเยอะในหลายๆประเทศนะครับคือละเมิดไปในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเรื่องของเพลงเรื่องของภาพยนตร์เรื่องของนวัตกรรมนะครับอื่นๆอีกมากมายที่เราก็รู้ก็เห็นกันดีอยู่แล้วนะครับใน ทุกๆวันนะครับที่เขาได้พยายามทำสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเขาคือพูดง่ายๆว่าคิดริเริ่มสร้างสรรค์เองไม่ได้ทำเองไม่เป็นก็เลยต้องคอยก๊อปปี้ชาวบ้านนะครับสิงคโปร์ไหวตัวทันนะครับก็เลยใช้วิธีการจับมือเซ็น เอ็ม โอ ยู ซะเลยนะครับจะได้จบจบเรื่องไปนะครับแต่ว่าส่วนไทยเราก็ยังค่อนข้างนิ่งเฉยนะครับเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับตื่นตัวช้ามากนะครับในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาที่ควรที่จะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู อะไรแบบนี้ไว้นะครับพอเซ็นแล้วเนี่ยมันจะได้มีผลนะครับในเรื่องของการที่เขาจะละเมิดเรานะมันก็จะทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะฝ่าฝืนนะครับแต่ว่าการที่มันเป็นแค่ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันมันก็ไม่ได้ มีผลทางกฎหมายมากนักนะครับมันเพียงแค่เป็นเรื่องที่บอกเตือนกันได้เท่านั้นเองแต่ว่าถ้าจับเซ็นสัญญากันเลยเนี่ยเนี่ยจะมีผลทางกฎหมายระหว่างประเทศอย่างแน่นอนนะครับแต่สิงคโปร์เขาก็รอดตัวไปละเหลือแต่ไทยเรานี่แหละที่ยังแบบจะบอกว่าโง่ก็ไม่ใช่นะคือยังช้าๆอยู่นะครับยังรู้สึกตัวได้ช้ามากๆนะครับกับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็การละเมิดของทางกัมพูชานะครับเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆสามารถส่งแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนั้นมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหากมีข้อมูลใดๆที่น่าสนใจหรือว่าจะเสริมหรือเพิ่มเติมใดๆก็สามารถเสริมเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ